หยอกพอได้บัดนี้อยู่อยู่
สวัสดีครับพยดิษโกศกวงศ์ปฐมบันเทิงศิลป์มาอีกแล้ว ขออนุญาตเปิดแมสแป๊บหนึ่งแล้วขออนุญาตปิดไว้ครับ คนเดิม วันนี้นะครับ พนาน้อยนัดประชุม เพื่อที่จะเตรียมงานไร้นะครับ สิบเก้า มกรา ไล่กลุ่มปิดครับฝากพี่น้องแฟนคลับ เอฟ ซี ศิลปินปฐมบันเทิงศิลป์และก็แฟนคลับปฐมบันเทิงศิลป์ เอฟ ซี ทุกท่านด้วย เมื่อนี้เขามาสำนักงาน มาพ่อลูกสาวครับ ลูกสาวคนใหม่ด้วยดี ไม่ใช่ลูกสาวคนเก่า เจอหน้าน่ารักมากเลย รายงานตัวครับ
สวัสดีค่ะน้องอุ้มกัลยาประถมบันเทิงศิลป์ค่ะศิลปินน้องใหม่ฝากพี่ฝากน้องน้ำแน่ด้วยค่ะ
ไม่จริงๆบ้านนิสัยคำแพงบ้านนิสัย
น้องอุ้มมันเป็นคนร้อยเอ็ดค่ะ
คนร้อยเอ็ดอำเภอครับผมอำเภออำเภอ
อำเภอจตุรพักตร์พิมานค่ะ
อ๋ออำเภอจตุอำเภอจตุ
ค่ะ
บ้านเมืองหงพอไปล่ำประจำบุญบังไฟจตุเหมือนกันบ้านดงยางก็จตุเพราะเคยไปประจำ
จ้ะอยู่ใกล้ๆค่ะพ่อบ่ได้ไกลปานใดค่ะน้องอุ้มนี่อยู่อยู่เข้าไปในบ้านอ้นบ้านอ้นบ้านดงแดงแล้วก็บ้านเล่าจันทร์บ้านน้องทุ่ง
เนี่ย อ๋อเหรอ อ๋อ บ้านอ้นบ้านทางโค้งเลี้ยวตรงนั้นใช่ไหมอืมเคยไปลำบ้านอ้นบ้านอ้น
แม่นค่ะ ออกจากหันไปประมาณหกเจ็ดกิโลค่ะบ้านอุ้มติดตำบลป่าสัง
เออ อื
ขึ้นตำบลป่าสังค่ะพี่น้องบ้านหนองทุ่งค่ะ
ม ครับค่อนข้างสิเป็นสายป่านิดนึงแม่นสิบ่ปลูกอ้อยแต่ก็เฮ็ดไร่เฮ็ดนาครับบ้านน้องอุ้ม <laughs> อีหลีว่าทั้งหมดดูบรรยากาศถ้าพอไปล้ำโซนพุ่นสิบอ่าสิ
เฮ็ดไร่เฮ็ดนาค่ะแล้วก็ เป็นจังไดคะพ่อ
มันมีปลาเฟี้ยงมันมีอย่างสิแม่พี่อุ้มแบบย้ำย้ำไปล้ำเพิ่นสิบ่ให้เล่นเนี่ยว่าเพราะว่าปกติวัดจะแคบ
จ้ะ
ก็จะมาลงทงหน้าสิมันเป็นบรรยากาศที่สุดยอดนะครับ
ค่ะ ใช่ค่ะ
วัดอยู่ไกลขั้นหนาวเฮาก็บ่ไปอาบน้ำเพราะเฮาก็จะบอกว่ามันยางไกลอาบไปอาบน้ำบ่ได้สิเฮาก็เป็นบ่อาบไปเลยครับถ้าฤดูหนาว
อุ้ย
นี่ป่ะ
อันนี้เป็นเคล็ดลับบอกค่ะพ่อหรือว่าเป็นความลับเนี่ย
เป็นเป็นเหตุการณ์ปกติของพ่อดิษจะเป็นคนไม่ชอบอาบน้ำฤดูหนาว
เอา
เป็นคนที่สะอาดสะอาดและสะอ้าน ใจสะอาด
สะอาดเลยสะอาด
ตัวสะอาด
ค่ะ วันวันนี้อาบหรือยังคะเนี่ย
ช่างมันไม่เป็นไร อาบแล้ว
นั่งใกล้รู้สึกได้กินตุตุไหม
ไม่ไม่เมื่อเช้าป้าไปวัดมาถวายพระประธานที่บ้านชัยภูมิป้าก็ขี่รถมาเลย
ค่ะ ค่ะอ๋อ
นะครับ
พ่อก็เลยต้องต้องอาบน้ำใช่ไหมคะ
อาบครับปกติก็ไม่อาบหรอกครับ เอาหน้าไว้ก่อนแล้วก็ลงแป้งๆมันก็มาแล้ว
โอ้ยน้องพอก็ได้นะคะ
เอาขอจากเพลงหนึ่งน้องอุ้มครับฝากศิลปินใหม่ฝากลูกสาวนะครับ น้องอุ้มนะครับเพจน้องอุ้มด้วยนะครับของพอเป็นช่อง
ใช่ค่ะ
YouTube ยังไม่เข้าเพจนะครับ
ค่ะ
ยังเป็นช่อง
ฝาก
YouTube
ฝากช่อง YouTube น้องอุ้มด้วยก็แล้วกันนะคะอุ้มกัลยา Channel ค่ะแล้วก็
อืม
เพจนะคะอุ้มกัลยาปฐมบันเทิงศิลป์แฟนเพจค่ะพี่น้องฝากน้ำแน่
ฝากไปทั้งช่องอ่ะเพจของน้องอุ้มด้วยนะครับ ช่อง YouTube ดิดโคศกวงปฐมบันเทิงศิลป์พ่อของอีหลา
ค่ะ
ขอจากเพลงในคำแพงเอาคิดว่าเจ้าของมามวนครับ
คิดว่าจะฟ้องมามวน
นี่เนี่ย
คิดยากเลยป่ะเนี่ยพ่อคิดยากว่าหันก็ยังมาถึงขี้อยู่
ตั้งโจทย์ยากเลย
<laughs> ว่าหันก็ได้ลองสองรอบเอาสดๆแบบว่าได้เตรียม
เอาสดๆเลยครับอ่ะลองลองนางเอกใหม่ลองนางสาวลูกสาวคนใหม่ครับน้องอุ้มจ้าโอเคครับเพลงมาหันกันเลย
อาจจะอาจจะน้อยนะพ่อเนาะเอาเพลงมาหันก็ได้ แค่มองตาก็รู้ว่าคุณคิดอะไร อ่านกินฉันใช่ไหมใช่ไหมในใจคุณคิด จ้องมองมาสายตาคอยสะกิด รู้นะว่าคุณคิด คิดอะไรกับฉัน เห็นผู้หญิงเป็นไม่ได้ชายเจ้าชู้ มองมองดูไม่เคยเห็นหรือไงแฟชั่นเปิดนิดปิดหน่อยจ้องตาเป็นมันนะมองมองกันตั้งแต่บั้นท้ายถึงสวงอก เอาตรงนี้ก็บอกถือว่าค่ะ
น่ารักมากเลยน่ารักมากเลย ดีแล้วดีแล้วลูกน่ารักมากเลยร้องเพลงน่ารักมากครับเสียงดีนะครับฝากลูกสาวนะครับนางเอกใหม่เป็นทีมงานนางเอกนางเอกเก้านางเอกใหม่เสริมทัพเราอยู่ด้วยกันเพื่อที่จะสร้างทีมงานประถมครับสร้างความมวลความซื่นให้พี่น้องสร้างความมวลความซื่น
ขอบคุณค่ะ ค่ะ
เอฟ ซี อย่าลืมนะครับสิบเก้า เมื่ออื่นเมื่อฮือใกล้ๆนี้เอง
ใช่แล้วค่ะบ่ไก่บ่ไก่
ทาทาทาเราเด้อพี่น้องครับซื้อบัตรเด้อนะครับกลุ่มปิดของเรา อี พี สี่ นะครับหมายเลขหนึ่งคือประถมคิดฮอดมาน้อยชนหมายเลขหนึ่งอืมฝากไปครับฝากช่อง YouTube พญดิษฐ์น้ำดิษฐ์ก็โสวงปฐมบันเทิงศิลป์พี่น้องครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe หักพญดิษฐ์หลายๆคือหักลูกสาวหล่าน้องอุ้มด้วยนะครับฝากความ ฝากแจ้ง
ฝากลูกสาวหลานน้องด้วยค่ะ
ค่ะของของพ่อเอาไว้สำเนียแต่เพจของน้องอุ้มยังมีไลฟ์ต่อไปนะครับเอาเอาไว้สำนีสุขสดชื่นสมหวังมีสตังค์ใส่เต็มถงเต็มไทยเป็นของพี่น้องคือเก่าบายบายหวัดดีคร
ใช่ค่ะ นี่ค่ะ
ับ